เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่กันอีกแล้วนะครับ บ้านสวยพื้นที่กว้าง ราคาไม่แพงด้วยนะครับ พื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา หลังนี้ขาย หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านสวยสภาพดี มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำครับ วิวภูเขาด้วยสวยงาม พื้นที่เยอะๆครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่แออัด ระเบียงด้านหน้าครับ พร้อมกับพื้นที่นั่งเล่น นั่งรับลมชมวิวโชยๆเย็นๆได้สบายๆ รอบๆก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าครับ เป็นต้นไม้ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ภายในตัวบ้านสภาพดีสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลย หน้าต่างเหล็กดัดผ้าม่านพร้อมครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านในชุมชนไม่เปลี่ยวไม่กันดาร น้ำไหลไฟสะดวก แต่ละห้องยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ สะอาดไม่ทรุดโทรมไม่แตกร้าว พื้นที่เหลือๆทำประโยชน์ได้เยอะ ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ทานได้สบาย พิกัดแปลงนี้อยู่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เจ้าของขายเองนะครับ ราคาไม่แพงแน่นอน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ